บนเส้นทางของ
ก็ถามว่าสนใจมากขึ้นไหมก็สนใจมากขึ้นอยู่แล้วครับ เพราะว่า ด้วย feature แล้วก็ option ต่างๆของ Volvo มันมาด้วยความปลอดภัยนะครับ
ในการใช้รถ ผมมั่นใจในวอลโว่มานานแล้ว นี้เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ลูกผมจะซื้อรถ ผมก็บอกให้ลูกว่ามาใช้วอลโว่เถอะ
มันเห็นความแตกต่างที่ชัดเจนในเรื่องของสมรรถนะ แล้วก็เทคโนโลยีที่มันมากกว่า นะครับ เมื่อก่อนที่เคยคิดกันว่าวอลโว่เนี่ยมันแข็งช่วงล่างแข็งมากนั่งแล้วสะเทือนพอมาในโฉมนี้ปีนี้ทุกอย่างกลับเป็นอีกด้านหนึ่ง
สนุกมากประทับใจพิธีกรเยี่ยมทุกอย่างลงตัวครับผมชอบ คือทำให้ครอบครัวผมมาแบบมา relax มาสบายอย่างเงี้ย
หลังจากที่ test drive ของ Volvo แล้วนะคะ รู้สึกว่าประทับใจมาก ๆ เลยค่ะ ชอบฟังก์ชันนะคะ Adaptive Cruise Control ค่ะ คือเป็นระบบที่ขับเคลื่อนโดยอัตโนมัติค่ะ ถ้าสมมติว่าคันข้างหน้าเนี่ยช้ารถเราก็จะช้าค่ะ แต่ถ้าสมมติว่าคันหน้าเร่งเครื่องนะคะ รถเราก็จะเร่งตามค่ะ เป็นอะไรที่แบบว่าดีมาก ๆ เลยค่ะ อันนี้ประทับใจมาก ๆ เลยค่ะ
เรื่องของฉัน อยากมีใครสัก
โมริกุล Cool Fusion Clothing
มาร่วมฝันคนนั้นก็เป็นเธอ มีเธอ
รสนิยมชมชอบ Pub and Restaurant
ไปกับโลกอันกว้างไกลแล้วขับไปบนเส้นทาง
ฮาร์เลย์เดวิสันกับทีไซเคิล
มาเปิดตา มาเปิดใจ โลกใบนี้ยังมี
สนับสนุนความคลาสสิกโดย กลาสุริต สีพ่น ซ่อมรถยนต์
ไปให้สุดขอบฟ้า Up on the roof, up on the roof.
เอานะเราจะมาย้อนกลับกันจากที่ผมคุยกับป๋าไว้นะฮะว่าซันบีม1949เนี่ยนี่แหละฮะคันนี้แหละคือคันที่ตอนนั้นเนี่ยป๋ายังไม่มีตังค์
ครับ
นะฮะใช่ไหมที่ตอนนั้นป๋าบอกป๋าทำงานปั่นจักรยานเฮ้ยโอ้โหรถอะไรวะมันล้อมันใหญ่
ปั่นจักรยานปั่นจักรยาน บอกไปครับ
เพราะ1949นี่ป๋าได้ไม่กี่ขวบเอง
เกิดพอดี
เกิดพอดีเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้เป็นความประทับใจแล้ววันหนึ่งป๋าเขาก็ได้เก็บกลับมา
หามา หามา
เขาบอกกันว่าป๋าคนเราเนี่ยถ้าคุณแค่นึกถึงแรงบันดาลใจตัวเองนะนึกอยู่บ่อยๆ
ใช่ ใช่
นึกอยู่บ่อยๆเดี๋ยวมันจะมาหาเรา
ความใฝ่ฝันความอยาก
คราวนี้เรากลับมาดูที่คันนี้นะผมเห็นรูปอันนี้เลยนะป๋ารูปนี้ครับป๋าอธิบายถึงรูปนี้นิดนึงฮะ
อ๋อครับ
มีความหมายหมดนะฮะท่านผู้ชมรูปที่อยู่บนผนังป๋านะฮะ อันนี้คือใครครับป๋า
คุณนี่คุณสุพรปาดเปลืองครับตอนนี้ท่านอายุ80 กว่าแล้วฮะ
80 กว่า
ตอนนี้ท่านขี่เนี่ยอายุประมาณทั้งผมว่าทั้ง20 กว่า
ซึ่งรูปนี้คันนี้ก็คือซันบิมปีนี้
เป็น S7 เขาเรียก S7
ก็คือตัวเดียวที่ป๋ามี
ตัวเดียวมี
ตัวเดียวกันเลยนะฮะ
บริเวณตรงนี้ก็คือสุขุมวิท ก่อนถึงเข้า ตำบลแสนสุขเนี่ยประมาณสักเพราะว่า1 กิโลเมตรเท่านั้นเองนี่ฮะตรงนี้แหละครับ
ช่วงนี้นะฮะ
แบ็กกราวด์หลังนี่
ซึ่งอันเนี้ยตอนนั้นเนี่ย ท่านจะเป็นคนที่เก่งในด้านของการขี่มอเตอร์ไซค์ผาดโผน
โอ้ ถูกต้องฮะท่านเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์ไต่ถัง
เปรียบได้กับเป็นแรงบันดาลใจป๋าคนหนึ่งเลยไหม
โอ้โหสุดยอดเลยครับ แล้วเนี่ยท่านเห็นผมชอบรถรุ่นนี้ท่านก็เลยเซ็นมาให้ผมเนี่ย
อ๋อ
ลายเซ็นของท่านนะสุพรปาดเปลืองเก่งมาก
นะฮะนี่คือแบบเป็นแรงบันดาลใจท่านหนึ่งเลยนะฮะที่ทำให้ป๋าโรจน์นะครับก็มีซันบีมเก็บกลับมาด้วยหนึ่งคัน
All with me. I keep a telling you.
นะฮะแล้วอันนั้นก็นี่รูปป๋า
ลูกป่าครับ
นี่ฮะรูปป๋านะครับอันนี้อยู่คู่กับไทรอัม
ครับ
โอ้โหถ้างั้นเราเห็นโปสเตอร์ตัวนี้แล้วไลฟ์สไตล์แล้วพูดถึงไทรอัมกันเลยแล้วกันนะป๋านะ
ครับได้ครับ
เป็นไงฮะป๋าสำหรับความรู้สึกไทรอัม
โอ้ยไทอัมนี่มันเสียงมันเร้าใจ มันเร้าใจเสียงมันจะพร่ำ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 คือที่ผมจะติดเนี่ยเพราะว่ามันอาจจะน้ำมันหมดคันนี้ไม่งั้นจะติดโชว์เท่าไหร่เสียง นะเสียงเนี่ยมัน รถญี่ปุ่นเนี่ยไม่สามารถจะเลียนแบบเสียงเขาได้เป็นลิขสิทธิ์ของเขา อ้าวรถญี่ปุ่นไม่มีเสียงเหมือนรถอังกฤษเลยไม่มียี่ห้ออะไรรถญี่ปุ่นไม่
เป็นลิขสิทธิ์เสียงเลย
เสียงเลย ไม่ใช่ระบบมันจะอาจจะไม่ คงจะขึ้นคู่หรือยังไงไม่ทราบเนี่ยผมก็
ก็ว่าไป
เสียงมันถึงเพราะเสียงพร่ำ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 เนี่ย
ได้ข่าวว่าโกอังกฤษแถวระยองแถวชลบุรีนี่เยอะนะป๋า
เยอะเยอะครับ
เยอะนะพวกพี่น้องเราที่ขับกันอยู่นะฮะ
เยอะครับ โอ้ที่แถวภาคตะวันออกเนี่ยน้องๆทุกคนเนี่ยโอ้โหผมเห็นเข้าไปเป็นกลุ่มๆแล้วผมชื่นใจ
ชื่นใจ
เขามี
เนี่ยมันรู้สึกว่าหัวใจป๋าพองโตเลยใช่ไหม
แล้วโอ้โหสุดยอดเลย
ใช่ไหม
มันเหมือนคลื่นลูกใหม่
ที่เราต้องรักษาเลย
ที่เราเริ่มจะละลายกับทรายแล้ว
มัน
คลื่นลูกแรก
ก็เปรียบเทียบได้กับความรู้สึกเนี่ยมันคล้ายๆความรู้สึกเดิมกับตอนที่เราเป็นเด็กและเห็นเขาขี่
ถูกต้อง
และตอนนี้เรากลับมามีอายุหน่อยแต่มาเห็นเด็กขี่เราก็โอ้โหมัน
โอ้โหมีความสุข
แสดงว่าเราจะรู้เลยว่าสิ่งเหล่านี้มันจะไม่หายไป
ใช่ใช่ไม่หายไป
นะฮะนี่ฮะนี่คือสิ่งหนึ่งที่เป็น
ไม่หาย
ความรักความชอบและของความรู้สึกของคนเล่นรถจริงๆนะฮะเพราะฉะนั้นคุณลองถามตัวเองนะฮะว่าคุณพร้อมที่ให้โอกาสคลื่นลูกใหม่ไหมนะฮะคลื่นลูกใหม่นะครับคุณต้องให้โอกาสเขาผลักดันเขานะครับอยู่ร่วมกัน
แล้ว เจ้าที่ตำรวจนะครับถ้าดูรายการนี้อยู่
ครับ โอ้โห
ผมก็ขอท่านเถอะครับ
โอ้
นะครับขอท่านเถอะครับว่า
นะฮะ สำหรับพวกเรา
เด็กๆคลาสสิกที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์คลาสสิกเนี่ยนะครับ ท่านบางครั้งเนี่ยทะเบียนเนี่ยก็ได้ของปู่ของย่าของตามา
อาจจะขาดต่อไปบ้าง
ขาดจะขาดต่อขาดอะไรบางทีท่านผมขอท่านนะ
โอ้โห
ช่วยเหลือเด็กกันแล้วกัน
ขอด้วยเลยฮะโอ้โหป๋า
ปล่อยเข้าไปเถอะครับ
อย่างนี้เลย
เพราะว่าเขาความรักของเขาเนี่ยบริสุทธิ์มากนะพวกนี้
ครับ ก็ไม่ได้เอาไปขี่เล่นอะไรขนาดไหนก็แค่เป็นช่วงเวลาหนึ่งที่เรานัดแนะกัน
เขาจะไปขี่ผาดโผน เขาไม่ได้ขี่เร็วนะ
ครับ
พวกนี้ก็จะไปเป็นกลุ่มไปแบบความรักน่ารักมากบางทีจับเขาแล้วยืดรถเขาผมก็เห็นแล้วผมอยากจะร้องไห้
โอ้โห
จริงๆ เพราะผมเป็นเด็กๆอยู่ผมรู้จักผมว่า
ใช่ไหม
บางทีไปกับขี่แล้ว
ความรู้สึกกันเนาะป๋านะ
ผมก็อยากจะ
ยิ่งบางคนไม่ได้ลูกเต้าเหล่าใครด้วย
ถูกต้องครับ
นะบางทีมันก็โอ้โหอุตส่าห์เก็บตังค์ซื้อมาอะไรมาอีกป๋าคันนี้นิดนึงคันนี้ทำไมป๋าต้องเก็บไว้
โอ้โหคันนี้เลยฮะ คันนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันจะมี Thunderbird
ครับ
นะแล้วมันจะมี Speed Twin นะแล้วจะมี Tiger
ครับ
3รุ่น
3รุ่น
แต่รุ่นนี้เท่าที่ผมถามผู้ที่รู้เนี่ยเป็นรุ่นที่แพงที่สุด Tiger
ไทเกอร์
ไม่มี
ไอ้คันนี้น่าจะอยู่ประมาณปีไหนป๋า
มันน่าจะปี 1958
ปี 1958 นะฮะ
ปี 1958 คือเป็นปีที่ปีใหม่ที่สุดของเขา แล้วหลังจากปี 58 ไปเขาจะเป็น มีไมล์ลอย
อันนี้ไมค์ยังฝังอยู่ที่หัวอยู่
ฝังอยู่ ใช่
นะครับ
ปี 58เป็นปีที่ปีสุดท้าย
ปีสุดท้ายของไมค์ฝังนะฮะ
ครับ ครับในฝังแล้วก็จะเป็นไมล์ลอยน่าจะปี 5960 เนี่ย
นี่
ถ้าจำไม่ผิด
นะครับ
ถ้าข้อมูลผิดพลาดผมขออภัยด้วยนะครับเพราะผมเล่นรถหลายยี่ห้อบางทีจำผิดเพี้ยน
อันนี้ถือว่าเราไม่ว่ากันนะครับ
มันแพงกว่า Speed Twin หรือ Thunderbird นะฮะผมถามคุณสุจินต์วัฒนายนที่เป็นตัวแทนจำหน่าย
อ๋อที่เป็นตัวแทนจำหน่ายเลยนะครับ
เขาให้ข้อมูลผมว่าไทเกอร์
แล้วคันนี้ป๋ามีความผูกพันยังไงบ้างฮะไปได้มายังไงบ้างฮะมีอะไรไหมฮะ
โอ้คันนี้เพื่อนเขาขายผมมา 80,000 บาทครับ
นี่ก็ของเพื่อนอีก
เพื่อนครับเขาขายให้แล้วก็ปรากฏว่าเป็นรถที่ รู้สึกว่า ลูกสูบยัง standard ลูกสูบเนี่ย standard เลย
นี่ก็คือนะฮะในรูปนี้
อ๋อในรูปนี้จริงๆแล้วเนี่ยเป็นปกหนังสือ
เป็นปกหนังสือ อันนี้ปีอะไรฮะป๋าภาพนี้
ภาพนี้ปี35ครับ
ปี 2535 ตอนนั้นสมัยนั้นหนังสือเล่มละ25 บาท
25 บาทครับ
โอ้โห นี่อะไรเนี่ยไลฟ์สไตล์
ไลฟ์สไตล์ครับ
นี่ ฮะเรากำลังจะบอกทุกคนนะครับว่าวันนี้เนี่ยเราไม่ได้มาคุยกันว่าคุณจะต้องมาสะสมรถรุ่นไหนปีไหนนะครับรถทุกชนิดรถทุกอย่างที่ป๋ายืนยันอยู่แล้วนะครับว่า ทุกสิ่งทุกอย่างทุกยี่ห้อนะครับมีความสำคัญเหมือนกันหมดนะฮะถูกไหมฮะป๋า
มันมีเสน่ห์เข้ามาในตัวแต่
มันมีเสน่ห์ของมันในตัวทุกรุ่น
ทุกรุ่นครับ
ทุกรุ่นทุกสไตล์และสิ่งที่เราเป็นอยู่ทุกวันนี้ที่เรามาคุยกันเนี่ยมันคือไลฟ์สไตล์มันคือการดำรงชีวิตอยู่การหาสิ่งหนึ่งที่มันยึดเหนี่ยวกับชีวิตเราไว้หน่อยนะป๋านะเขาเรียกว่างานอดิเรก
ภาษาอังกฤษเขาเรียก It's my life อ่ะนี่คือชีวิตของฉัน
นี่คือชีวิตของฉันนะฮะคันนี้ป๋ากลับมาที่รถคันนี้นะฮะในรูปก็ตอนนี้จอดอยู่ที่นี่ เราคุยมา3ยี่ห้อแล้ว BMW Sunbeam Triumph แต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อเนี่ย ป๋าลองให้คำจำกัดความให้ผมหน่อยนะว่า
ว่า
BM เป็นยังไงคำจำกัดความเขาแล้วก็ Sunbeam
ครับ
Triumph สำหรับในอุดมในความคิดป๋าอะไรเงี้ย
หลากหลายนะคือมาขี่ไทอัมปุ๊บนี่จะมีความรู้สึกอีกแบบหนึ่ง
เป็นไงป๋า
มันความรู้สึกว่าเฮ้ยมันเราเนี่ยมันเหมือนวัยรุ่นเลยนะโอ้โห
มันโก
มันปุ๊บปั๊บ
มันโก
เสียงมันเร้าใจเสียงมันเร้าใจ
มันเล้าอารมณ์
ถ้าท่านได้ลองขี่นะทุกยี่ห้อท่านจะมีความรู้สึกเลยที่บรรยายไม่ถูก
ครับ
ซันบีมก็แบบซันบีมก็เหมือนขี่เหมือนนั่งรถถังไปทั้งคันเลยทื่อๆ แต่นี่มันปุ๊บปั๊บ
ได้อารมณ์วัยรุ่น
ถูกต้อง
ฟีดฟ้าได้เป็นโกเป็นจิโก
BM เนี่ยเขาเรียก
อันนี้เขาก็มาแบบหนักแน่นนึก
หนักแน่น
แต่ BM นี่มาคุณชายเลย
ส่วน คุณชายเลย ผูกสูทเนคไท
ต้องเป็นอย่างนี้
อย่างนี้ขี่อย่างนี้ต้องเหมือนกับนุ่งกางเกงยีนขาดเสื้อวิ่งไปอย่างสวยและเท่ ใช่ไหม
คุณต้องรู้นะเล่นรถแต่งตัวยังไง
อย่างท่านแต่งตัวอย่างเงี้ยท่านต้องขี่ BM
โอ้ แต่ใจผมชอบไทอัมนะผมชอบไทอัมนะฮะ
ไทอัมสมัยก่อนนี่มันจะ พวกดาราสมัยก่อนเนี่ยคือลือชัยนฤนาถ ลือชัย
ต้องคันอย่างนี้เลยไทอัมเลย
ชัยยาสุริยัน นี่ไทอัม
I can tell by your eyes that you've probably been crying forever. And the stars in the sky don't mean nothing to you.
ส่วนในเวสป้าแลมเบต้าสมัยก่อนพวกอาแปะ
อ่ะแปะอ๋อแล้วก็แต่ตอนนี้วัยรุ่นชอบมากเลยนะ
บรรทุกผ้าแขงนี่ยังชอบเลย
บรรทุกผ้าบรรทุกของ โอ้โห
แขงยังชอบเลย โดยเฉพาะสปิน สุดยอดที่สุด
นะฮะแล้วที่สำคัญคือสิ่งที่เราพูดถึงเนี่ยก็อยู่ข้างหลังผมแล้วนะฮะนี่ฮะสมมุติผมยืนดูตรงนี้นะฮะ
ครับ
ป๋าโลจะเก็บไว้เยอะมากสำหรับสกูตเตอร์
ครับ
มันเป็นยังไงมายังไงป๋าถึงต้องเก็บไว้เยอะแยะขนาดนี้ครับ
Longer. If I stay here, won't you listen to my heart? Whoa, my heart. If I stand.